โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ที่ผมภูมิจะเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Overlord นะครับ King of Nazarick กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมบอกเพื่อนๆไปแล้วนะว่าเดี๋ยวผมจะหา tier list เนี่ยของทางฝั่งประเทศจีนเนี่ยของเกมตัวของ Overlord เนี่ยมาให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของ tier list เป็นประมาณไหนนะครับอันนี้คือผมหามาจากเว็บไซต์ของประเทศจีนเลยเดี๋ยวผมขยายให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับเผื่อใครมองไม่เห็นเนี่ยนะครับก็ดูได้ตามตัวนี้ซึ่งของผมเนี่ยเปิดมาเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าโอ้โหไอ้เหี้ยผมได้หนูครับ ได้หนู tier 1ครับผมได้ตัวละครระดับ SR สีม่วงหมดเลยไม่ได้ตัวละครระดับ SR เลย คือผมอยากได้ตัวนี้ครับ อยากได้ตัวนี้อยากได้ตัวนี้ครับ ประมาณนี้ก็เรียกได้ว่าผมเกลือพอสมควรนะครับอันนี้คือเป็น tier list ละกันเดี๋ยวขยายให้ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวให้ดู ประมาณนี้ จะได้ใหญ่ๆหน่อยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คือเนี่ยนะตัวนี้ผมอยากได้ตัวนี้อยากได้นะครับตัวนี้ก็อยากได้ประมาณนี้แต่ถามว่าได้ตัวอะไรได้หนู <laughs> อ้วนๆตัวหนึ่งโอ้โหกูจะร้องไห้ หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะก็เอาดูแล้วก็ไปพิจารณาแล้วกันแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่ได้ทำคลิปรี ID นะครับเพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วประมาณ ตีหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้นะหลักๆตอนนี้ประมาณ ตีหนึ่งกว่าๆแล้วนะครับก็หาข้อมูลเนี่ยมาให้เพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ